หนึ่งในซอสพาสต้าที่คนหลงรักนะครับก็คือซอสเพสโต้ปกติแล้วซอสเพสโต้นะครับก็จะประกอบไปด้วยถั่วกระเทียมน้ำมัน บ้างก็จะมีสมุนไพรต่างๆนะครับวันนี้ผมดัดแปลงเพสโต้ซอสขึ้นมาสำหรับคนที่หลงรักเบคอนโดยใช้เบคอนเนี่ยครับเป็นส่วนประกอบในตัวเพสโต้แล้วก็มาปรุงเป็นพาสต้าจานอร่อยที่มีส่วนประกอบเพียงไม่กี่อย่างและนี่ก็คือเมนูพาสต้าเพสโต้เบคอนครับ เราเริ่มจากการทำตัวเพสโต้เบคอนก่อนละกันนะครับผมใช้น้ำมันรำข้าวครับประมาณ2ช้อนโต๊ะใส่ลงไปนะครับ แล้วก็เอาเบคอนเนี่ยครับลงไปทอดครับในตัวเบคอนเองก็จะมีน้ำมันนะครับน้ำมันของเบคอนก็จะออกมาผสมกับเนี่ยฮะน้ำมันรำข้าวครับเพราะว่าเดี๋ยวน้ำมันตัวนี้เราก็จะเอามาทำตัวซอสเพสโต้ต่อครับ ระหว่างที่ทอดเบคอนนะครับเพสโต้ตัวนี้จะมีใช้กระเทียมด้วยสำหรับตัวกระเทียมนะครับเราผ่าครึ่งครับ แล้วก็จะมี พริกแห้งนะครับพริกแห้งนี่เราก็ตัดเป็นวงๆนะครับแล้วก็เคาะเมล็ดด้านในออกเล็กน้อยนะครับ เพราะเราไม่ต้องการให้เผ็ดมากนะครับ เราเอาแต่สีแล้วก็ความหอม เอาละครับสีสวยดีแล้วเราก็ออกมาพัก แล้วเราก็ใส่กระเทียมลงไปในน้ำมันเบคอนใส่ถั่วครับอันนี้เป็นถั่วลิสงที่ยังไม่คั่วนะฮะแล้วเราก็ลดไฟลงนะครับ เราก็จะผัดให้ตัวถั่วลิสงสุกนะครับแล้วก็กระเทียมก็จะนุ่มขึ้นผัดไปสักประมาณ3นาทีนะครับ ใส่พริกแห้งครับ พริกแห้งค่อนข้างจะสุกเร็วนะครับผมถึงจะใส่ทีหลังแล้วก็ผัดต่อครับ พริกสุกแล้วกระเทียมสุกแล้วถั่วก็สุกดีแล้วนะครับปิดไฟครับผมหลังจากนั้นก็เอาเบคอนประมาณ4เส้นนะครับ ซอยเป็นชิ้นเล็กๆครับ นำทั้งหมดนี้นะครับใส่ลงในครกครับผมรวมทั้งน้ำมันด้วยนะฮะแล้วก็ปรุงด้วยเกลือ พริกไทยครับ แล้วก็โขลกให้เข้ากันครับ เพสโต้เนี่ยนะครับอย่างที่เราเห็นวิธีการทำเขาเป็นซอสที่สุกดีแล้วดังนั้นเราไม่ต้องเอาลงไปผัดในกระทะอะไรอีกแล้วนะครับ ใส่ไว้ในชามผสมเลยครับสำหรับเส้นพาสต้านะครับที่จะมาคลุกกับตัวเพสโต้ตัวนี้ ต้องบอกว่าอย่างนี้ครับใช้ได้กับพาสต้าทุกชนิดเลยครับไม่ว่าจะเป็นเพนเน่เป็นป้องหรือจะเป็นเส้นยาวๆพวกสปาเกตตี้อะไรอย่างนี้ได้หมดเลยนะครับวันนี้ผมเลือกเส้นที่มีลักษณะเล็กๆนะครับเส้นตัวนี้มีชื่อว่าคาเพลินี่ครับคาเพลินี่เนี่ยมีหมายเลขคือหมายเลข1จะเป็นเส้นที่เล็กที่สุดนะครับเราจะสังเกตดูว่าเนี่ยฮะ เล็กประมาณเท่านี้เลยจะเล็กกว่าสปาเกตตี้อีกนะครับข้อดีก็คือว่า รับประทานง่ายแล้วก็เวลาที่ใช้ในการต้มให้ได้ระดับ al dente เนี่ยใช้เวลาแค่ 4 นาทีเท่านั้นครับ ต้มให้ได้ระดับ al dente นะครับเราจะนับตั้งแต่ตอนที่น้ำเดือดดีเราใส่เกลือลงไปครับ ในน้ำลวกเส้นเกลือที่ใส่เนี่ยนะครับต้องใส่เยอะเล็กน้อยครับคนอิตาเลียนเขาบอกว่าใส่ให้ น้ำต้มเส้นเนี่ยมีความเค็มระดับประมาณน้ำทะเลครับผม เอาละเดือดดีแล้วใส่เกลือแล้วเราใส่เส้นลงไปครับ จับเวลาเป็นเวลา4นาทีครับ พลปรุงรสชาติให้เป็นไทยๆนิดหนึ่งนะครับเดี๋ยวจะใส่ผักชีฮะ ผมซอยผักชีหยาบๆครับ เวลาที่เราทำเพสโต้นะครับ พอเส้นร้อนแล้วเราไม่ต้องล้างน้ำครับเราเอาเส้นร้อนๆนี่แหละครับลงมาในตัวซอสเพสโต้ของเราครับ ถ้าเรารู้สึกว่ามันแห้งไปนะครับ เราเอาน้ำลวกเส้นเนี่ยครับใส่ลงไปเล็กน้อยได้ครับ แล้วก็เคล้านะฮะ ให้ตัวเพสโต้เนี่ย ติดแล้วก็เคลือบเส้นดีครับแล้วก็โรยผักชี เสิร์ฟกับเบคอนกรอบนะครับ แล้วก็แต่งด้วยช่อผักชีสวยๆครับเรียบร้อยแล้วครับเป็นเพสโต้รสชาติสไตล์ไทยๆและเชื่อเลยว่าคนที่ชอบเบคอนจะต้องหลงรักครับและนี่ก็คือพาสต้าเพสโต้เบคอนครับ